ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตสิงหาคม 2567 เดือนแห่งทูตมรณะ ใครเหมาะนั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 วันที่ 15 สิงหาคม 2567 อาจารย์ชนมทัศน์ หทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผอ.สถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้กล่าวว่า หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็จะมีการพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 บุคคลที่จะเข้ามาบริหารงานแทนนายเศรษฐา มีบุคคลที่น่าสนใจ อาทิ นายอนุทิน ชาญวีรกูล แคนดิเดตพรรคภูมิใจไทย คาดว่ามีโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าระยะหลังๆประกบนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอด และเชื่อว่าในดวงชะตานั้นไม่ประสบความสำเร็จ เพราะในฐานดวงชะตาไม่มีดวงของการเป็นผู้นำ ไม่มีดวงที่จะได้รับตำแหน่งบริหารประเทศ ขาดความมั่นคง และในดวงชะตานั้น ถือว่ามีความโดดเดี่ยว ยากที่จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน ตลอดจนถึงรอบอายุเข้าเคราะห์ ก็จะไม่ได้ดังใจที่คาดหวัง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น อีกทั้งในดวงชะตานั้น มีผลขัดแย้ง เป็นศัตรูกับเจ้าของพรรคเพื่อไทย คือนายทักษิณ ที่จะก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้น พูดอย่างทำอย่าง พูดอย่างคิดอย่าง ความคิดความอ่านสวนทางกัน บุคคลที่สอง อุ๊งอิ๊ง หรือนางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทายาทคนสำคัญของอดีตนายกรัฐมนตรี เจ้าของพรรคเพื่อไทย ที่มีความหวังจะให้เป็นผู้นำ และตั้งใจที่จะให้บุตรสาวได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย แต่ตามดวงชะตานั้น ถึงแม้ว่ามีดวงความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสูง แต่ไม่ใช่ในช่วงจังหวะนี้ และอาจต้องมีระยะเวลาอีกยาวไกล เพราะในรอบปี 2567 นี้ เป็นปีปะทะ เป็นปีที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง รุนแรงให้เกิดขึ้น เพราะในฐานดวงชะตา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปี 2567 นี้ และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 จะเป็นปีที่จะต้องระมัดระวัง ที่จะสร้างผลกระทบ ให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจให้เกิดขึ้น เป็นช่วงจังหวะปีที่จะก่อให้เกิดคดีความ และในดวงชะตานั้น มีดวงชะตาที่จะต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ไปเติบโตในต่างถิ่น เพราะฉะนั้นก็จะต้องหันไปถามครอบครัวของนายทักษิณดูว่า จะให้คุณอุ๊งอิ๊งเสี่ยงกับความหายนะที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ ส่วนบุคคลที่ 3 คือนายชัยเกษม นิติสิริ วัย 76 ปี ที่ได้รับความไว้วางใจจากนายทักษิณเป็นอย่างดี และเป็นช่วงจังหวะปีที่จะเกื้อหนุนส่งเสริมและสนับสนุน ในปี 2567 เป็นปีสมพงษ์ หากได้ขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ถือว่าอาจจะนำพารัฐบาลพรรคเพื่อไทย ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างงดงาม แต่นายกรัฐมนตรีต้องไม่ถูกครอบงำจากนายทักษิณเหมือนกับนายเศรษฐา ซึ่งอาจมีผลทำให้นายชัยเกษมนั้น ตกดวงชะตาศัตรูที่จะก่อให้เกิดความอิจฉาริษยาไม่หวังดี ทำดีเป็นผลร้ายตอบกลับ ก่อให้เกิดคดีความเกิดขึ้น เพราะในฐานดวงชะตาของนายชัยเกษมนั้น เป็นบุคคลที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้ว กลับเป็นผลร้ายตอบกลับ ตลอดจนถึงในดวงชะตานั้น นายชัยเกษมมีเจ้าทุกข์มากเกินไป ไม่ทุกเรื่องตัวเองก็ทุกเรื่องผู้อื่น และก็อาจจะมีผลต่อดวงชะตา แต่ถ้าหากว่าบริหารงานโดยใช้ความคิด ความตั้งใจของตนเองในการบริหารงาน ก็จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ ซึ่งล่าสุดพรรคร่วมรัฐบาลประกาศชัด พร้อมโหวตแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ในวันพรุ่งนี้ วันที่ 16 สิงหาคม 2567 โดยผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์ เตือนระวังกลุ่มอำนาจเก่า สร้างความขัดแย้ง หากให้สัญญาอะไรไว้ ถ้าทำสำเร็จมีโอกาสสดใสทางการเมืองสูง แต่จะสับสนวุ่นวายไปจนถึงปี 2568 หลังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำพิพากษา ตัดสินให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โดยมีมติเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยให้สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญว่าด้วยการขาดจริยธรรม จากปมแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ โดยในเย็นวันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2567 พรรคร่วมรัฐบาลได้ออกมาแถลงข่าวร่วมกันถึงความชัดเจนในการเสนอแคนดิเดตนายกคนใหม่ที่จะมีการโหวตในสภา โดยพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลมีมติเสนอชื่อแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์ทศผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยกว่า 11 ปีได้วิเคราะห์ว่า แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพื้นดวงมีอุปสรรค ซึ่งมีผลต่อการบริหารประเทศทั้งระยะสั้นและระยะยาว แม้มีผู้มากบารมีคอยหนุนหลังโดยสามารถวิเคราะห์ดวงได้ดังนี้ ให้ระวังกลุ่มคนเคยขัดแย้งใช้ความน่าเชื่อถือผูกมิตร ระวังสัญญาที่ให้ไว้ โอกาสทำผลงานโดดเด่น บริวารส่งเสริมผลสำเร็จ โดยซินแสเข่งผ่าดวงแพทองธารมีโอกาสพลัดพรากจากคนรัก ในอีกด้านหนึ่งนายชนมทัศน์ หทัยผ่องหรือซินแสเข่งได้ทำนายดวงของแพทองธารชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยไว้ดังนี้ เตือนพ่อส่งลูกไปตาย เพราะในฐานดวงชะตาของคุณแพทองธารในรอบปี 2567 เป็นปีแห่งการปะทะ ต่อเนื่องจากปี 2566 ปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาแตกแยกพลัดพรากและตายจากหรือก่อให้เกิดความวุ่นวายสับสนสร้างความไม่เข้าใจกันให้เกิดขึ้น จากที่คุณแพทองธารได้ขึ้นรับตำแหน่งในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคม 2567 เป็นเดือนปะทะดวงเมืองและปะทะดวงชะตาถือว่าเป็นเดือนแห่งทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษเข้าไป ก็จะทำให้มีผลต่อเนื่องในอนาคตที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังและตายจากสับสนวุ่นวาย ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 ซึ่งเป็นปีมะเสงธาตุไม้ที่มีผลกระทบ เป็นปีแห่งศัตรูที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายไม่ไว้วางใจ เป็นปีแห่งคดีความที่จะก่อให้เกิดความรุนแรงให้เกิดขึ้น เพราะในดวงชะตาของคุณแพทองธารมีดวงชะตาที่ดวงตกแตกแยกพลัดพรากและต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนแต่เนื่องจากการที่ได้รับความเห็นชอบจากครอบครัวในการส่งเสริมให้ได้รับตำแหน่งในช่วงจังหวะมรสุมชีวิตที่จะเกิดขึ้นก็จะก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้นในอนาคต เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะสำหรับเรื่องของซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตสิงหาคม 2567 เดือนแห่งทูตมรณะใครจะเหมาะนั่งนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทย ท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันเข้ามาเยอะๆนะคะหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ